นกแต่แต่บินข้ามป่ายบักขามเทศ แม่ลูกอ่อนคนศรีสะเกษสิพาเลาะอีกแล้วจ้า คลิปนี้ เฮ้อเฮ้อสวัสดีจ้า สวัสดีศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะพาเลาะอีกแล้วค่ะ แม่ลูกอ่อนพาเลาะอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่านะคะ พี่น้องมันโดนแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้มีเวลาต่อให้เบิ่งนะคะ สิพามาเมืองพระราชวังนะคะ อยู่แถวใกล้ๆเมืองหลวงนะคะใกล้ๆเมืองสตอกโฮล์มเนาะขี่รถไฟออกมา ลงสถานีอูริสดานแล้วก็ย่างมาหม้องนี้เลยค่ะ อูริสดานสล็อตค่ะเลิศมาก มื้อนี้ก็พ่อปู่นะคะขับรถมาหับค่ะ มาหับน้องสเตฟานีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาย่างเล่นนำกันจ้ะมื้อนี้แดดดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะเฮ้อๆแต่ว่าจุดเด่นมื้อนี้ก็บ่แม่นบรรยากาศภายนอกหรอกจ้า บรรยากาศภายนอกใบหมอกใบไม้ก็บ่ทันได้เกิดนะจ้า ดอกไม้ก็บ่ทันป่งค่ะ มันก็สิแนมเบิ่งเหี่ยวแห้งแกกแสกกากสากอยู่นะคะ แต่ว่าก็เป็นตาเบิ่งญ้อนว่ามีแสงแดดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง มาแล้วจ้าเฮามาฮอดแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิย่างไปเบิ่งนะคะ ว่ามันมีอิหยัง อันนี้ก็สิเป็น
วันนี้เราก็มา
เรือนเพิ่นที่ว่า อั่น <laughs> เป็นพระราชวังเป็นปราสาทเพิ่นล่ะเนาะก็สิมีอั่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่นี่นะคะ
อูริสตานสลอต
คนรวยคนชั้นสูงเพิ่นนะคะ มาตอนซัมเมอร์ก็สิงามกว่านี้ค่ะ
เป็นเหมือนพระราชวังแห่งหนึ่งนะ
มีดอกไม้
อู้ลมแรงนะจ๊ะ
ป่งงามกว่านี้ค่ะ อันนี้เรากำลังสิย่างไปนะคะ
สวยมาก
มื้อนี้สิพามาเบิ่งโรงเรือนนะคะปลูกดอกไม้ขายดอกไม้นะคะ
ถ้าเป็นซัมเมอร์จะสวยกว่านี้นะคะ
อยู่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าต้องย่างระวังแหน่เด้อจ้า ยังมีน้ำแข็งอยู่จ้า ย่างบ่ระวังมื่นล้มหัว แตกเด้อค่ะ
I don't know <laughs> how this is the third tower.
มานี่ ก็มาเทื่อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย มานี่นี่มักแรงหม้องนี้นี่มา มายามใดสวีเดนก็มา มาเบิ่งแดด แดดดีขนาด อันนี้ก็คือสิเป็น museum พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดมื้อนี้นะคะเนาะ ปกติเพิ่นก็บ่เปิดมื้อนี้ เบิ่ง พี่น้องบรรยากาศกว้างขวางดี
Soon flower is coming.
บัดยามซัมเมอร์ก็สิคนมานอนอาบแดดนะคะ หลายคนมานอนอาบแดดอยู่นี่ค่ะ คันเราย่างไปตามริมน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ย่างไปตามริมน้ำนะคะ ดูฝั่งตรงข้ามบ้านสวยงามจ้า
Hey, Stephanie.
น้องสเตฟานีบอกชอบมากเลยค่ะคุณแม่เลาะอีกแล้วค่ะหนูชอบจังเลยค่ะคุณแม่
ต้นไม้ใหญ่มากเลยจ้า
สเตฟานีบอกไปไหนก็ได้ค่ะคุณแม่ขอแต่อย่าอยู่เฮือนหนูเบื่อแฮงอยู่เฮือนนี่หนูชอบ เลาะขนาดเลยนะเห็นบ่อยากพากนำอยากพากนำ
This is really
<laughs> ถ้าย่างเลยปราสาทมาแล้วก็ย่างเข้ามาข้างหลังนะคะเฮาก็สิเห็นทางย่างเข้ามานะจ๊ะเนาะหม้องนี้กว้างแฮงค่ะสิบอกว่าใหญ่คัก
This is a big tree.
ย่างอยู่สองมื้อก็บ่เบิดดอกจ้า ตอนนี้กำลังย่างไปโรงเรือนค่ะ มันมีคาเฟ่อยู่หั้นนะพ่อปู่ว่าเบิ่งมื้อนี้เฮาพากันไปเบิ่งคาเฟ่นะคะ เข้ามาฮอดแล้วจ้าในเมืองบรรยากาศสวยงามค่ะหม้องนี้สิร้อนแรงนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเป็นอัน เฮาส์อิหยังเนาะเป็นเรือนปลูกต้นไม้นะคะก็สิอุณหภูมิก็สิเฮ็ดให้มันร้อนกว่าเก่านะจ้าแนมเบิ่งจ้าบรรยากาศสวยงามก็สิมีพวกแจกอกแจกัน วางขายเรียงรายซาบลาบนะ
Hey.
คะ
Hello, hello, my queen.
เมืองแต่ต้นไม้แต่ละต้นก็บ่ได้ถูกนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้แพงแฮงจ้า ใครที่ชอบเลาะนะคะ ชอบถ่ายรูปนะคะก็มาได้เด้อค่ะ อูลิสดานสล็อตจ้า มีกาแฟ มีเฮาส์ปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวสวีเดนนะคะ มาสตอกโฮล์มหรือว่ามาเยี่ยมญาติมาหยังนี่มาได้ค่ะ เข้าฟรีค่ะหม้องนี้ บรรยากาศสวยงามมาพักผ่อนสบายหูสบายตาเฮาจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะ พวกนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้วางขายนะคะ งานฝีมือจั่งซี้ต่างชาตินี่มักคักค่ะพี่น้อง มักของตกแต่งบ้านนี่แนเบิ่งกบอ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 บ <laughs> สวยพี่น้องบรรยากาศดีแรงค่ะ ดอกไม้ก็สวยงามสดใสนะคะ แต่ว่าร้อนร้อนค่ะพี่น้องจนว่าได้ถอดเสื้อแขนยาวออกย่างนะคะ เหงื่อแตกสะสะในนี้มันก็สิร้อนแรงกว่าอยู่ทางนอกนะคะกำลังคิดอยู่ว่าคันหลบไปไทยนี่ก็จักสิเป็นจั่งใดจักสิอยู่ได้บ่คือสิร้อนคักกว่าเก่านะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะพี่น้องคันรำคาญผู้ขาก็กดปิดเสียงไว้เบิ่งแต่รูปก็ได้เด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นโรงเรือนทิวลิปนะจ๊ะ เพิ่นกาดอกไม้ดอกทิวลิปอยู่นะคะเนี่ย งามค่ะ เวลามันออกดอกตอนนี้ก็น่าสิเตรียมไว้ขายพอดี มันใหญ่ออกดอกหน้าร้อนพอดีนะคะ อีกเดือนสองเดือนสิมาฮอดนี่เนาะ สวยงามค่ะพี่น้อง เราก็เดินไปนะคะในเมืองคนบักหลายหนึ่งพี่น้องต่อกันเข้าร้านกาแฟปานว่าบ่เคยหมองมีหม้องไปเที่ยว ในขณะที่กำลังพากย์เสียงอยู่ก็มีคนโวยวายล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยต้องเอาไปเก็บละจ้า เฮ้อเฮ้อโวยวายแล้วนะคุณแม่ไม่สนใจหนูนะคะ มัวแต่พากย์วิดีโออยู่นั่นแหละนะคะ เมืองพี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะข้างในก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ มาเลือกขนมเค้กกันจ้า ว่าจะกินหยังบัดกินแล้วก็สิออกไป ออกมาพ้อต้นไม้ราคาบักแพงหนึ่งพี่น้องแน่เบิ่งบักแพงเรียกว่าหมื่นสี่คนห้าหมื่นบาทผู้นี้นี่เวลาเปิดปิดเด้อจ้าผู้ใดอยากมาก็มาได้จ้า